อินเวสท์นาว ลงทุนวันนี้ โอกาสดีสร้างได้
สวัสดี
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 ค่
ค่
ครับ
ะต้อนรับทุกท่านนะคะ
ะ
เข้าสู่รายการมือใหม่ Turn Pro กับพวกเรา 3 คนในวันนี
เห็นเสื้อสีฟ้าๆแบบนี้เนาะเข้า
ครั้บ อ่
สดใส
เทศ
า
มากเลยสดใสมาก
กาลใกล้แล้ว
เป็นเดือนของเดือน
เลย
ใช่ค่ะ
สิงหาคมนะเป็นวันแม่
ใช่
ใช่
ด้วย
แล้วค่ะ
ค่ะอืม
แล้วปีนี้เนี่ยก็ 84 พรรษามหาราชินีนะคะ
ครับ
สภากาชาดไทยก็มีเสื้อสวยๆ แบบนี้ให้ได้ร่วมทำบุญกันด้วยใช่ไหมคะพี่ตาคะ
อืม
ใช่จริงๆต้องบอกโครงการนี้มันเกิดมาจากการที่อยากจะ
ครับ
อืม
ทำให้น้องๆที่พิการทางโครงใบหน้าทั้งหมดเลยเนี่ยเขา
อืม ค่ะ อ่า
ครับ
ได้รับโอกาส
อ่า
กลับมายิ้มได้อย่างมีรอยยิ้มสดใสเหมือนอย่างพวกเราอย่างนี้แหละ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจก็เดี๋ยวร่วมทำบุญกันได้นะคะ
อืม
แต่ว่า
ครับ
เรามาเปิดต้นสัปดาห์ด้วยความสดใสแบบนี้แน่นอนว่าพี่เพชรก็จะต้องมีเรื่องราวดีๆมาช่วยกันใช่
อืม แชร์กันเนาะ
มีอะไร
มีอะไรมาแช
<laughs> มีอะไร
บ้าง
ร์วันนี้
ครับมีก็คือว่ามี WPC เขามีชี้ว่าโฆษณาในกัน
ค่ะ
PWC
อ๋อเอ้ยเกือบแก้
PWC มีการพูด
เออ
ไม่ถูก
คำกลับไปด้วย PWC
นั่นน่ะสิ
PWC ครับโทษทีครับก็คือเป็นการชี้แจงว่าโฆษณาออนไลน์ของไทยเนี่ยมีการ
ค่ะ
อืม
เติบโตเป็นอันดับ2ในอาเซียน
ในอาเซียนอันดับ2เลยเหรอโต
อืม
ใช่ครับ
อืม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะ
โตประมาณเหมือนว่าประมาณจากช่วงที่ผ่านมาใน5ปีครับโตประมาณ100กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ฮะ
อันนี้คือโฆษณาออนไลน์
ใช่โฆษณาออนไลน์
และอันดับหนึ่งคือประเทศไหนคะในอาเซียน
อันดับหนึ่งอินโดนีเซียครับ
โอ
อินโดนีเซีย จริงๆต้องบอกว่าอินโดเองเนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีประชากรสูงมาก
้ เยอะ ใช่
อืม
ประชากรเยอะและที่สำคัญเนี่ยภูมิประเทศเขาเป็นเกาะแก่ง
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อของออนไลน์มันก็เลยเติบโตได้อย่างรวดเร็วใช่ไหม
มัน
ใช่ครับ
การโฆษณาออนไลน์มันก็เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้
เข้ามาตอบโจทย์
อืม
อย่างที่พี่แต่บอกด้วย
ถูกต้อง
เราก็เลยเริ่มเห็นเทรนด์ว่าจริงๆแล้วพวก traditional media หรือพวกแบบหนังสือพิมพ์นิตยสารเงี้ยมันเริ่มถดถอยอย่างที่เห็นบ้านเราข่าวล่าสุดก็มีนิตยสารหลายหัวก็ได้ปิดตัวลงไปถูกไหมครับ
อืม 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 อืม
อืม
มันก็มาเป็นเทรนด์ในเรื่องของออนไลน์มากขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการทำธุรกิจหรือทำอะไรเนี่ยก็ตามมันก็ต้องอิงออนไลน์มากขึ้นกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่ก็
อืม
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆอย่างพวกเราเองจากเมื่อก่อนกลับบ้านไปเปิดทีวีตอนนี้เดินกลับไปหยิบปลั๊กเสียบสายชาร์จแบตโทรศัพท์
อืม อืม ค่ะ
อ๋
แทน
ใช่ ถูก
อ
เออ
ต้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในโลกที่สื่อออนไลน์มันเข้าถึงตัวเราได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
มันก็ไม่แปลกใจว่าบรรดาผู้ซื้อสื่อทั้งหลายเนี่ยเขาก็มุ่งเป้า
อืม
อืม
ไปในการใช้งบประมาณกับสื่อออนไลน์เหล่านี้
ครับ
เพราะนอกจากราคามันถูกกว่า
ถูก
ถูก
feedback มันยังวัดผลได้ตรงกลุ่มมากกว่าด้วย
อืมใช่
มันเห็นชัดไงว่าใครเป็นผู้เปิดดูบ้างและอีกอย่างหนึ่งเขาจะได้นำมาปรับพฤติกรรมของคนตอนเนี้ยให้มันเข้ากับสินค้าที่กำลังจะออกมา
อืม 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 อืม
ครับ
ใหม่ด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องมีการจับตา 5 เทรนด์ที่จะเหมือนเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมสื่อและบันเทิงโลก
อืม เออ
อืม
ไปเลย
มีอะไรบ้าง
ก็คือเริ่มแรกคือเขาดูที่ demographic ประชากรเนี่ยประชากรศาสตร์นะครับเขา
อืม อืม ค่ะ
อืม
บอกว่าเด็กยุค ที่มันยุคเหมือน Gen Z เนอะตอนนั้น millennium หรืออะไรก็แล้วแต่นะใน
อืมอืม
10 ปีข้างหน้า 20 ปีข้างหน้ามันจะโตเป็นประชากรหลัก
อืม อ
อ๋
ซึ่ง
ืม
อ
ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะใช้พวกเครื่องมือสื่อสารออนไลน์ได้แบบชำนาญมากขึ้น
อ่า
ทำให้เวลาทำธุรกิจอะไรเนี่ยเราจะต้องสื่อสารกับคนกลุ่มนี้แล้ว
ใช่แล้วก็ต้อง
เป็นหลัก
อืม
สื่อสารผ่านช่องทางที่ถูกต้องด้วย
ที่ถูกต้อง
อ่าใช่ครับ
อันนี้คือเทรนด์แรกเทรนด์ที่สองล่ะ
อืม ที่สองคือการบริโภคจะเป็นการบริโภคที่แต่ก่อนจะเป็นเหมือนจับสื่อเดียวช่องทางมาจากช่องทางเดียว
อืม อืมอืม
แต่อันนี้จะเป็น omni channel มากขึ้นก็คือ
อ๋
อืม
ว่าจะเป็นการสื่อสารแบบองค์รวม360องศา
อ
ใช่
ก็ต้องเปิดไงพอผู้บริโภคเองมีสิทธิ์ในการเข้าถึงสื่อช่องทางต่างๆได้มากยิ่งขึ้นจะไป
ถูกต้อง อืม อืมอืมอืม
ฮะ
จำกัดแค่ช่องทางเดียวมันก็เป็นการปิดกั้นโอกาสทางธุรกิจของเขา
ถูกต้องคำว่า
อืม
Omni Channel เนี่ยจริงๆน่าสนใจเพราะว่ามันเกิดมาจากเรื่องของจริงๆเนี่ยไอ้คำว่า
ฮะ
Omni Channel มันมาจาก e-commerce
อืม
อืม
ซึ่งเวลาปกติพี่แต่ซื้อขายออนไลน์ใช่ป่ะแต่ว่าพี่แต่สามารถมารับของได้ด้วยตัวเองณจุดใดจุดหนึ่งคือมัน
ฮะ อืม
หัดรับได้
เป็นการ ผสมกันระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์เข้าด้วยกัน
อ่
ครับ
ซึ่งสื่อก็เหมือนกัน
า
ใช่ครับ
สื่อเนี่ยก็จะมีทั้งสื่อที่มันเป็นสื่อ traditional ปกติ
อืม
แล้วก็มาต่อยอดหรือว่าอาจจะเริ่มต้นมาจากสื่อที่เป็นไวรัลทางออนไลน์แล้วก็มาต่อ
ครับ
อ๋อ
ยอดด้วยสื่อทาง traditional อันเนี้ยแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน
อืม ใช่
ซึ่งมันต้องเกิดการผสมผสานกันมากยิ่งขึ้นหลังจากนี้
ถูกต้องต้องมีการ integration เกิดขึ้น
ใช่
อืมชอบคำนี้
อ่ะนอกจากนั้น
นอกจากนั้นก็เป็นเหมือนการแข่งขันที่มีการแข่งขันมากขึ้นจะเป็นเหมือน
เทรนด์อื่นล่ะ
globalization แต่ก็ไม่เชิงก็จะเป็น
อืม
localization ด้วยเหมือนกัน
อ
อ๋อคือ
ืม
ถามว่า เป็นเหมือนสากลแต่ในแต่ละท้องถิ่นก็ต้องมีจุดเด่นจุดแข็งอะไรของเขาเอง
อืม ใช
ปรับธุรกิจให้มันเป็นสากลมากขึ้นไง
่ อืม
อืม
แพลตฟอร์มต่างๆเพียงแต่ว่าก็ยังต้องคงไว้ซึ่งเป็น
อืม
identity หรือเอกลักษณ์ของแต่ละธุรกิจนั่นเองต่อ
อืมอืม
ใช่ครับ
อ่า
ไปล่ะ
แล้วรูปแบบการดำเนินธุรกิจก็จะเป็นเหมือนต้องใช้เทคโนโลยีมาเพราะเป็นเหมือนว่าต้องการความรวดเร็วทันใจเดี๋ยวนี้รอืไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้
อืม อืมอ ม อ่าและอันสุดท้าย
แล้วก็เป็นเหมือนเรื่องของภูมิศาสตร์แหละครับก็จริงๆว่าจากย้ายจากการเติบโตจากภาคตะวันตกมาเป็นตะวันออกมากขึ้นยกตัวอย่าง
อืม ค่ะ
อ๋อ
เช่นเหมือน
อืม
Box Office
อืม
ในประเทศจีนเขาบอกว่าภายใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเติบโตมากกว่าฮอลลีวูดอีก
อ่าอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของหนัง
อ๋ อ ใช่
อืม
นะที่หลังๆนี่มันก็มาแรงขึ้นเรื่อยๆกับในภูมิภาคเอเชียของเรานะคะนี่ก็เป็นเทรนด์ที่เราต้องเรียนรู้เพราะว่าถ้าเราจะเป็นนักลงทุนที่ดีอะพี่
ครับ อ่า
อืม
แต่เราจะต้องมองให้ออกว่าอนาคตนั้นเทรนด์มันจะไปอยู่ตรงไหนเราถึงจะไปแปลเทรนด์เหล่านั้นมาเป็นโอกาสการลงทุนของเราได้อย่างถูกต้องด้วย
ถูกครับ
จริงๆทั้ง5 เทรนด์เนี่ยเกี่ยวกันหมดเลยนะเดี๋ยวลองไป
อืม
ใช่
ศึกษาดูว่าธุรกิจอะไรมันจะตอบโจทย์ทั้ง5เทรนด์นี้ได้
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
และอีกหนึ่ง
อืม
ช่วงต่อไปเดี๋ยวเพชรจะพาพบกับโครงการมีฟันแล้วก็เดี๋ยวนี้จะพาคุณผู้ชมไปลิ้มรสรับชมชิมกับ
อืม อ่า อืม
อ้าวชอบเลย
บาร์บีคิวพลาซ่า
อ่าหลาย
โอเคงั้นถ้าเกิด
เออ
คนงงเหมือนกันว่ามีฟันกับ BBQ Plaza เกี่ยวเนื่องกันอย่างไร
ฮะ
ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดใครยังงงอยู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ